ไม่หมดเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พวกเราจะทำอะไรกันคะวันนี้ Up to You Bakery ของเราก็จะทำ บัสลาเม่ ของตุรกีนะคะ เป็นแป้งโรตีตุรกีนะคะ ทุกคนเห็นแบบนี้เนี่ยข้างในเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราฉีกให้ดูก่อน นี่ฉีกให้ดูก่อนนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ
เนื้อล้วน
นี่ค่ะท่านผู้ชมอยากกินไหมคะ ลองค่ะลอง ให้ท่านผู้ชมตายแล้วท่านผู้ชมกลายเป็นคุณเอ็กซ์อะค่ะ อร่อยไหมคะ
ๆอร่อยแม่
ท่านผู้ชมอร่อยนะคะโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอยากรู้ว่าทำยังไงตามเราไปค่ะ หนึ่งช็อตค่ะลูกพอ เป็นท่านผู้ชมทันทีเลยนะเธอ
วันนี้แม่ทำ
นี่นะคะเรา จะมีในสูตรของเรานะคะ เราก็จะมีแป้งนะคะ มีนมนะคะ มีน้ำแล้วก็มียีสต์นะคะ มีน้ำตาลนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยนะคะ แค่นี้เองนะคะ
อือฮึ
ท่านผู้ชมอยู่บ้านนี่ก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็โทรมาถามคุณเอ็กซ์ได้นะคะ คุณมดเอ็กซ์ของเราเนี่ยเก่งแล้วค่ะ ชิมแล้วนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆใจเย็นๆนะคะ เวลาทำขนมอย่าใจร้อนนะ เราจะผสมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนวดมือ นะคะดิฉันก็ลองถุงมือแล้วนะคะ นวดไม่ถนัดนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมเราก็ล้างมือเราเรียบร้อยนะคะ สะอาดสะอาด
ไปนอนดิ
ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องความสะอาด
โอ้ตาย
เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือผสมแล้วนะคะ
ไหวไหม
เอาไปนอนสักชั่วโมงหนึ่งไป
เราค่อยๆนวดค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
ค่อยๆนวดไปค่ะ
ง่วงมาก นอนดึกเหรอปวดหัว ปวดหัว จี้เหรอ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันพืชนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นน้ำมันพืชค่ะ เราจะใส่ลงไปแล้วเราก็จะนวด ท่านผู้ชมอยากจะอร่อยอีกก็ต้อง
ซาลาเปาค่ะ
แวะมานะคะ ด้านโน้นนะคะ ด้านโน้นกำลังทำซาลาเปาค่ะ ท่านผู้ชมไปลองดูนะคะซาลาเปาแบบใหม่เราใช้พิมพ์ซาลาเปาเนอะ
ซาลาเปาค่ะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยจ้ะแม่
นุ่มค่ะ
เป่าแบบใหม่ ทุกคำฉ่ำทุกชิ้นดีกว่า
นักเรียนของเรามีแต่สวงั้นนะคะ สวทำนะคะ สะอาดใหม่สดเสมอค่ะ แต่คนไม่สด
แม่ใหญ่กอง
คนใกล้หมดอายุยังคะ
ค่ะสนใจสั่งได้นะคะ สั่งที่ไหนอะ Up to You
สั่งกับคุณมดเอ็กเลยนะคะ เข้าไปในเพจคุณมดเอ็กมีเพจไหมคะ
เชิญ
เอาแม่
คุณมดเอ็กมีเพจไหมคะ
ไม่มีแม่
บอกลูกค้าสิคะมีเพจไหมคะ เข้าไปที่เพจ Up to You ค่ะ
ต้องไปที่เพจเหรอแม่
ใช่
Up to You
เพจ Up to You นะคะ หรือไม่เข้าไปที่สมาคมนะคะ ติดต่อสมาคมไปได้นะคะสมาคมมีการบริการรับทำด้วยนะ
สั่งกี่พัน สั่งกี่พันก็สั่งมาได้เลยนะคะ
สั่งได้เลยค่ะกำลังการผลิตเราเพียบค่ะ
เจ้าสว
แม่ไม่แก่เหรอ
แก่ค่ะ60กว่าแล้วก็แก่สิคะ
เดี๋ยวแม่เลี้ยงขาย
ได้
มีบัตรพิการแต่ไม่ใช่บัตรพิการไม่ใช่บัตรสวัสดิการรัฐมาเช้า
ค่ะ
นี่นะคะ แป้งเราผสมเสร็จแล้วเราก็จะมานวดมือนะคะเรามานวดกันที่โต๊ะนะคะ อีกทีหนึ่ง นี่นะคะท่านผู้ชม ก็จะสังเกตว่าเราจะมานวดมือ แล้วก็แป้งมันเละเกินไปใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เราก็ใส่แป้งเพิ่มเลยค่ะ
ประชารัฐ
แล้วเราก็นวดนะคะ
ไม่ได้เลยได้ไหม
ถ้าท่านผู้ชมเคยจับตูดเด็กไหมคะ แป้งจะนุ่มเหมือนตูดเด็กเลย
แม่ดิแน่ใจดิเล่นกับเด็กเฉยเลย
เล่นกับเด็กเลยค่ะ แป้งจะนุ่มเลยค่ะ
เล่นกับเด็กเฉยเลย
ค่ะเดี๋ยวนะคะ ขอที่ตัดแป้งเลยค่ะ
มันพอมันเอาไป
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ทำแรกไม่บอกก่อน
เช็ดไม่แม่พัน
ไม่ใช่ค่ะพลาสติกค่ะ
บอกก่อนอย่างเดียวเลย
เอ๊ะต้องคอยตัดด้วยนะคอยตัดด้วยนะ
เราน่ะมันเอา
สัก3 นาทีก็ตัดได้แล้ว
นี่ค่ะทำไม่ได้ยังไม่ถามอะไรเลยสักอย่าง
ฝั่งนู้นเขาใช้ปากทำงานเหรอคะ
เอาเงียบๆหน่อยนะคะ
ฝั่งนู้นใช้ปากทำงานหรือมือทำงานคะ
เดี๋ยวพักสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับผมอีก5 นาทีละเดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับ
นี่นะคะ มันนุ่มไม่นุ่มมันอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะเพราะเราเห็นแป้งนุ่มก็คือนุ่มค่ะ
เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนจะถ่ายต่อ5 นาทีละ
หลังจากนวดแป้งแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งมาเก็บไว้ในกระมังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ พักไป1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยว1 ชั่วโมงเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ
stop ก่อน
ชั่วโมงค่ะ
stop ไหม
stop ค่ะ
ไม่ไก่เหรอ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูตอนที่เราแบ่งแป้งเนาะ ตอนนี้เราแบ่งแป้งเรียบร้อยนะคะ ก้อนหนึ่งประมาณ 100 กรัมนะคะ แล้วก็แป้งก็ขึ้นแล้วกำลังคลึงกลมนะ เมื่อเราคลึงกลมแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้น้องเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ น่ารักไหมคะ
น่ารักแม่
ท่านผู้ชม
น่ารักครับ
กลมๆนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะค่อย ๆ มาทยอยจี่กับกระทะเนาะ เท่าแล้วนะ เท่าแล้วนะ คนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆหดเข้ามา
ถ่ายต่อเลย
ค่ะอันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชม ดูนะคะว่าผู้สูงอายุเราสามารถทำงานได้ทุกคนนะคะ ทุกคนคลึงแป้งเก่งมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณสุนีค่ะ เลิศสมนาวินนะคะ กำลังคลึงแป้งให้กลมนะคะ ที่เราให้กลมคือขนาด 6 นิ้วนะ 6 นิ้ว
600 กรัม
เราจะคลึงแป้งให้ได้ขนาด 6 นิ้ว หลังจากที่เราผ่านวิชานี้ไปแล้ว เราก็จะไปทำแป้งอะไรคะ แป้งพิซซ่า อย่าลืมติดตามชมแล้วนะคะ แป้งพิซซ่า อันนี้ทำบัสลาม่าก่อนที่จะทำพิซซ่า
บัสลามา
บัสลาม่านะคะ บัสลาม่า
โอ้ยมันหด ตรงกลาง จะหดตรงกลางเยอะ ตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยว
อย่าทำแป้งแตกนะคะ เพราะว่าเวลาที่แป้งแตกเนี่ย เวลาเราไปคลึงเราไปจี่กระทะมันจะไม่พองนะ
แม่เอาอันนี้
อันนั้นจับเวลาเปล่า10 นาที
ตรงกลาง
แล้วก็ แป้งเราใช้ไป600 กรัม ถุงหนึ่ง40 บาท
แป้ง1,000 กรัม
ดูแล้วแป้ง
อย่าหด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 
ดูแล้วแป้ง
อันนี้คือ2,000 กรัม100นะนี่
นิ่มดี
นิ่ม
นิ่มเหมือนตูดเด็ก
นมมาใช้2,000 กรัม
ตูดเด็กนี่นิ่มป่ะ
ไม่
ตูดเด็กนี่นิ่มป่ะ
100 บาทก็ถูกแล้ว ถ้าเผื่อ1,000 ml ก็
ซาลาเปาออกมาแล้วนะคะ ใครอยากจะเห็นก็ไปดูนะคะซาลาเปาออกมาแล้ว ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย ให้เท่าเท่ากันค่ะคลึงทั้งแผ่นทั้งแผ่นต้องคลึงให้มันเสมอกันนะ ทั้งแผ่นมันถึงจะสวย เราจะขายแล้วเราจะทำให้มันเละนะ
600ขีดละ4 บาท4 5 20
อันนี้ท่านผู้ชมคะมีลูกค้าสั่งมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 12 แผ่นค่ะ สั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
น้ำตาลทราย
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำให้สวยๆนะคะส่งให้ลูกค้า
ใช้ไป20 กรัม
นะ แป้งแป้ง
แเมื่อกี้เราออก100
แป้งเลย
กรัมเท่ากับ1ขีด
โอเคละ
1 โลกับ1,000 กรัมจ้ะ
เก็บก็พี่ค่ะ
มาส่งทางนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ สาลี่
2 บาท 50 2 บาท 70ใช้ไปประมาณ
หารเลยต่อกรัมออกมากี่บาท
ผมแล้วนะ
กรัมออกมาก่อนสมมติว่าอันนี้มัน1,000 กรัมใช่ไหม
เอาแป้งโรยแป้งโรยขึ้นเลย
แล้วเราใช้กี่กรัมก็เอา
แป้งโรยขึ้นเลย
นี่ไปต่อ
นี่ไปต่อไปโน้นไง
เท่ากับ1,000 กรัม
แป้งโรยขึ้นเลยขึ้นเลย
ยกมา
โรยตรงนี้ด้วย
ยกแล้วก็โรย
แป้งโรยอย่างนั้นหน่อย
ไม่เนี่ยอย่างนี้ค่ะนี่
มันหก
หกช่างมัน
แล้วยก
ฝั่งนี้ได้ทำยัง
1,000 กรัมหารด้วยที่เราใช้ไป
ข้างนี้ไม่ได้โรยมันจะหดไปด้านยาวเห็นไหมมาข้างนี้มั่งอ่ะสลับแป้ง
คูณ
ครึ่งบนล่าง
0.7เหรอใช่เหรอ
ไอ้ฝั่งนี้ไม่ต้องไปทำแล้ว โอ้ยจะไปยืดมันอยู่นั่นแหละมันไปฝั่งนู้นอยู่นั่นเยอะแยะ
ได้ละได้ละสวย
ครึ่งไปข้างบนนู่นข้างบนข้างล่างพอแล้ว
แป้งโรยแป้งโรยสวยแล้ว
พอละอย่างนี้เราก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะเห็นป่ะ
นิ่งแน่ดูแป้ง
แล้วก็เกลือ ก็ถู10 บาท
เดี๋ยวมันจะหดเข้าไปเอง
ต่อค่ะจะรู้ว่ากลมไม่กลม
นี่ขนาดมีพิมพ์ให้แล้วนะเนี่ยมีแบบให้แล้วเนี่ย
ยีสไปไหนแล้วล่ะ ยีส
ปุ๊บหนึ่งแล้วก็จับแป้งหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะเราไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จับแป้งหมุนกลับมานี้เพราะเราจะสะดวกอย่างนี้ใช่ไหม หมุนไปแล้วก็หมุนแป้งไป
พักสักครู่กันนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับผม รอ5 นาทีก่อน
เดี๋ยวมัน
เบี้ยวหมดแล้วน่ะเบี้ยวหมดแล้ว ปล่อยให้มันบวมมากๆนะมันก็
ไม่ได้ โต๊ะของเก้าอี้นี่ของเก้าอี้
เครื่องมือหยิบยังคะเครื่องมือในการ อยู่ไหนคะ
นู่นไงนี่ไงดำๆนั่นน่ะ
เนี่ยให้มันบวมอย่างนี้นะมันก็จะสุกไปถึงข้างในแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใช้เวลานานเลยใช้เวลาแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ปล่อยมันบวมก่อน ถ้ามันแรงเกินเนาะเราก็ค่อยลดลงมา
แช่
อย่าไปกดอย่างนั้นอีกแล้วนะคุณนวลคะ
ไม่กดไม่กดค่ะ อันนี้ไม่กดเลย
กดได้เฉพาะตรงนี้ดูนะ กดได้เฉพาะตรงกลางนี้แต่อย่าไปบี้อย่างนี้ไม่เอาแค่ตรงนี้พอค่ะ
กระเทียมเหรอ อันนี้มันยังไม่สุกไฟมัน
ตีมันได้ตีแล้วมันจะยิ่งฟู
หมุนหมุน บางทีไฟมันจะไม่เสมอกัน
ผู้รังเกียจ เนี่ยเอานิ้วไปโดนมัน
เกียจตรงนี้มันก็ไปออก
เอานิ้วไปบี้มันเนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็จะไม่ค่อยขึ้นเห็นไหมโดนนิ้วเนี่ยโดนนิ้ว นิ้วใครเนี่ยนิ้วซน
นี่โต๊ะก็ได้
ตีเลย
ไม่มีใครรับ
ซนจริงๆ
เมื่อกี้ตอนที่หยิบออกจากไอ้นี่มันติดกัน
ก็จะสุกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เวลานานเพราะแป้งมันฟูหมดแล้ว
ร้อนไหม
แต่อย่าไปบี้แรง สนุกว่าอันนี้สนุกนะสนุกแล้วนะ
ไปต่อครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่าปล่อยอยู่เฉยๆนะค่อยๆไป ทำเลยค่ะทำเลย
ไฟมันแรงไหมอะคะ
ยิ้มหน่อยเด็กคนทอดอ่ะ ยิ้มหวาน
อุ้ยยาย
มันเลย
เดี๋ยวของมือ
เดี๋ยวไม่
ยายยังทอดเล็ก
สุกแล้วแหละ
จุดแรกข้างขวาข้างหลัง
ขาน้ำมันนิดนึง สุกแล้วแหละ
เยี่ยมอ่ะ
ยังไม่สุกเลยเนี่ยจะใจร้อนไปไหนเนี่ยจะรีบกลับบ้านไง ไม่ได้กลับอยู่แล้วล่ะ12 แผ่นเนี่ย
เอาแล้ว12 แผ่น5 ชั่วโมง
กลับอ่ะ
แผ่นละ5 นาที
โอเค
6 30อ้าวคนละ6 แผ่น
มากลับอ่ะ
แล้วเดี๋ยวไปใส่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูจะทำแบบ เวลาที่พวกเราทำอย่าบอกว่าเอ้ยฉันจะเอาไปกินใส่ยังไงก็ได้ไม่เอานะคะ
อ๋อจะใส่ให้สวยๆ
เสีย image ค่ะใช่แผ่นละ25นะคะ
สวยเหมือนคนทำเลย
ใส่ถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
มาใส่ถาดขายกัน เขาจะใส่ถาดขายใส่กระมัง
ไม่เปิดไฟแรงปะเนี่ย
ลดแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่แรงลดแล้วลดแล้ว
แล้วเหรอ
เนี่ยอันนี้ป่ะ
ได้แล้วนั่นแล้วจะใส่ถาดนี่ได้เลยนะเนี่ย
ใจ
ไม้
<laughs> หนังใจ
ใช่ก็คืออันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตรง
ไม้พายเป็นแบน
เดี๋ยวตรงกลางเกรียมเดี๋ยวตรงริมไม่เกรียม
อือฮึ
มันก็เลยไม่ balance
อืม
แต่ลดไฟละ
<laughs>
กลัวมันไม่สุกไม่ใช่เลยหรอ
ใช่
เนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะนี่นะ
ดำบ้างไม่ดำบ้าง
ร้านได้ไหมครบยัง
เขามีแล้วสองคนค่ะ อะไร
มาตีหนูหน่อยเร็ว มาตีหนูหน่อย แม่เมี่ยงมาตีหนูหน่อย
ทำไมจ๊ะ
ไม่ว่าอะไรอ่ะ
ของแม่ใกล้ดำแล้วเหรอเนี่ย
ดีอะค่ะ
คนทานเลย
พยายามจะให้มัน นี่แต่มันก็ไม่โอเค ลดไฟแล้วก็ไม่โอเค
เอาใส่ น้ำมัน
พักสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับผม
โอเค
เอาลงหน่อยนะ
แต่มันก็สุกอยู่นะแต่สีมันไม่โอเค
แรงไปแล้วปิดเบา
ไม่ได้
แม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เอาแป้งนะคะบัสลามะของเรานะคะ ลงไปในกระทะแล้วค่ะ จะเห็นว่ามันเริ่มมีฟองอากาศแบบนี้เห็นไหมคะ มันก็เริ่มจะพองขึ้นมานะคะ ต้องให้มันพองนะคะ ถึงเรียกว่าโอเคนะคะ เราก็จะกลับล้างตูมลงไปอย่างนี้ค่ะ
แม่เข้าได้ยัง
เข้าได้เลยค่ะ เอาไปดูน้องซาลาเปากันหรือยังคะ นี่ค่ะ น้องก็จะร่อนๆอย่างนี้นะ ร่อนๆค่ะร่อนๆค่ะพี่เห็นร่อนไหมคะ
ไม่แรงไม่เห็นแรงไม่เห็นแรงแม่ไม่เห็นแรงเลย
ไม่เห็นแรงเลยคะเอาไปนะไม่ใช่
สุดยอดสุดยอด ต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ ไม่ถนัดไม่ถนัด
เตรียมรับนะคะ
เตรียมรับ
แล้วก็หนีก่อนเว้ย
จริงเดี๋ยวจริง
มีรอดมั่งแข่งกันต้องมั่ง
ของจริงของจริง ไม่เห็นแรงแม่ไม่เห็นแรงเลยแม่ไม่เห็นแรงเลย
กระทะแตกพอดีอ่ะ
รอดรอดรอด โอเค
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวพอโป๊ะเดี๋ยวไปโปะหน้ายายมน
กินยาป่ะ พอละอันนี้ดู
มันได้มันเลยเป็นอย่างนี้เลย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ มันก็จะค่อยๆสุกไปอย่างนี้นะคะ เราค่อยๆกลับมันนะคะ
เอาไม่เอาอันนั้นอันแบบโต๊ะ
เขาจะไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วสุกแล้วนะคะ เราก็จะทานนี้นะคะท่านผู้ชม เราก็จะทานมีกระเทียมนะคะ มีผักชีนะคะ แล้วก็เนย หอมมากค่ะท่านผู้ชมได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นแม่
หอมมากเลยค่ะ แต่ว่าต้องไม่ให้ท่านผู้ชมเอ็กกินแล้วนะคะท่านผู้ชมเอ็กกินไปแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยแม่อร่อย
โอเคค่ะ จบค่ะ
ไม่ต้องบอกกว่า
<laughs>
Everything changes.
Life. Life.